จ๊ะเอ๋บราวนี่หน้าฝรั่ง หาจอมดื้อของพี่ช่าง วันนี้ตัดขนเหรอคะ กลัวพี่ช่างหยุดยาวอะเซ เดี๋ยวจุนแม่จะอาบน้ำยากเพราะว่าดื้อ ดื้อเลยแหละตัวเนี้ยเขาบอกกันว่าดื้อ <laughs> เดี๋ยวดูตัดขนก็ดื้อครับ อันนี้เขาจะตัดไม่สั้นนะครับตัวนี้ เดี๋ยวพี่ช่างลองดูก่อนออกไปแค่นี้พอไหม พอไหมนะ แค่เนี้ยนะ ออกไปประมาณ สองเซนพอไหมหรือจะเอาสามเซนดี ฮะ เอากี่เซนดีคะคนดื้อ เดี๋ยวเราเอาตัด ใช้ลองหวีตัดออกไปสองเซนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วขนก็ถือว่ายังไม่ได้ยาวมาก ไม่ยืนอยู่เฉยเลย ดมนู่นดมนี่ไปเรื่อยแหละนะมาทุกครั้งอะดมอะไรอะ ฮะดมอะไรคะ ไม่หน้าเหม็นโฉเลยนะครับบราวนี่เนี่ยถ้าเราถ้าเราถ้าเราเปิดขาเขานะคะเขาจะเป็นอย่างนี้ บึ๊บ จะดื้อจะดื้อจะดื้อเห็นไหมจะดื้อ เลียอะไรจ้าที่รักอย่าเลียจ้า เลีย ดุกดิกดุกดิกตลอด เอ๊ะเอ๊ะอย่ากัด อย่าทำแป๊บเดียว ไม่โนไม่ได้ค่ะ เป็นหมาที่ชอบฟังเพลงนะครับเดี๋ยว ร้องเพลงให้ฟัง ไม่น่าเน่าไอ้หน้าเหม็นเหม็นเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับเสร็จแล้วโกนเสร็จแล้วนะครับตัวนี่นะครับบราวนี่อาบน้ำเสร็จแล้วตัดแล้วนะครับเหลือเปิดขาไม่ค่อยยอมนะครับชอบฟังเพลงครับเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังบราวนี่ Last Christmas I gave you my heart but the very next day give me from tears with you.